สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา พาซ่อมไอ้ ตู้ลำโพงบลูทูธนะครับผมนะ นี่คือผมแกะออกหมดแล้วนะ เนี่ยจริงๆฝาประกบมันก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ แบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คืออาการของลำโพงบลูทูธเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า สมมุติว่าเรา เปิดแล้วเนี่ยมันทำงานไม่ได้นะมันเป็นแบบ นะเปิดให้ดูก่อน นะ เนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานนะครับ
Bluetooth mode.
นี่นะ แบบนี้นะ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้แต่พอเวลาเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ย มันเชื่อมต่อไม่ได้มันตัดนะครับเนี่ยอาการคือไฟ เวลาเรา เปิดไฟชาร์จเนี่ยนะครับ เปิดไฟปุ๊บมันไฟ พวกไฟชาร์จเนี่ยมันจะ ตัวไฟชาร์จเนี่ยมันจะหายไปนะครับเวลาเราเปิดนะครับเรารอดูนะ เปิดเนี่ยเสียบปลั๊ก ผมเสียบปลั๊กก่อนนะ กดสวิตช์ปั๊บ
Bluetooth mode.
เนี่ย ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับผมนะ ทีนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปว่ามันเสียนะครับ ให้แกะออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ถอดแบตตัวนี้ออกมาก่อนนะ นี่นะ พอเราถอดแบตออกมาเนี่ย เราก็มาลองเสียบดูว่ามัน ใช้งานได้ไหมนะครับนี่นะ ถ้าถอดออกมาแล้วเรา ต่อไปแบบนี้นะครับต่อตรงๆแบบนี้นะ มันจะ ใช้งานได้ไหมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันใช้งานไม่ได้คือปัญหาของมันคือเวลาเราเสียบชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะ ตัดนะครับไฟแดงขึ้นแล้วก็ตัดไฟแดงขึ้นแล้วก็ตัดหายไปตัวชาร์จไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีถ่านนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยผมเอามาชาร์จเอามา แต่ตัวนี้ผมเอาถ่านแบตเตอรี่ตัวนี้เอามาเช็คดูนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังมีไฟอยู่นะ2โวลต์กว่านะครับผม ไฟยังเหลือ2โวลต์กว่านี่ผมก็ เอาออกมาทีนี้ก็ทำการนี่เลยครับ คล้ายๆว่าเป็นโซแนกนะที่เอาไว้พ่น อุปกรณ์สนิมสนมอะไรพวกนี้จะหลุดหมดนะครับแล้วก็ทำให้มันใช้งานได้นะครับ พ่นไปที่แผงวงจรนะ ความมันเลยนี่นะ ตามจุดต่างๆนะครับ มันอาจจะไม่สกปรกหรือว่าไม่สกปรกเราไม่รู้นะครับอันนี้เบื้องต้นนะให้ พ่นไปตามนี้ก่อนนะ นี่นะฮะ พ่นไปตามอุปกรณ์แล้วก็แบตเตอรี่ก็เสียบเข้าไปใหม่ก็ได้นะ เนี่ย อันนี้มันก็เปิดได้แล้วนะใช้งานได้แล้วตอนแรกมันเสียนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู นะเปิดให้ดู ใช้งานได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ ติดแล้วนะอันนี้คือ ไม่มีถ่านนะ ให้เพื่อนๆลองแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีถ่านนี้มันเล่นได้แสดงว่ามัน ไม่ได้เสียอะไรเพราะว่า มันจะติดอยู่ที่ปัญหาคือถ่านมันเนี่ย เสื่อมหรือเปล่านะครับหนึ่งละถ่านเสื่อมไหมถ้าถ่านไม่เสื่อมก็ลองโยกๆดูแถวนี้นะครับ ลองมาโยกๆดูแถวตามก้นมันเนี่ยหลวมหรือเปล่านะครับผมนะ พวกนี้หลวมไหมนะครับถ้าไม่หลวมถ้ามันหลวมเราก็เอาบัตรกรีนะบัตรกรีเนี่ย เชื่อมก้นถ่านหน่อยนะนี่นะ อันนี้ความรู้สำหรับช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม สำหรับเพิ่งหัดใหม่ เริ่มทำตามได้นะครับคือ เช็คถ่านก่อนนะครับอันนี้คือ ต่อตรงนะต่อตรงจากที่ชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ยแหละแล้วก็เปิดเล่นได้เลยนะ เร่งเสียงได้ด้วยนะ ไม่ดับด้วยนะครับ นี่นะก็ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการซ่อมตู้บลูทูธนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราเสียบแล้วมันไม่ชาร์จเนี่ยเปิดเราใช้งานไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันเสียอย่างเดียวนะครับเราถอดออกมาดูก่อนแล้วก็พ่นน้ำยา พวกนี้เข้าไปก่อนนะครับผม ให้มันใช้ได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะ ถ้าพ่นแล้วเนี่ยวิธีเบื้องต้นคือลองแบบนี้นะครับถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะถ้ามันใช้ได้ แสดงว่ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับแล้วก็ลองเสียบแบตเตอรี่เข้าไปว่ามันใช้ได้ไหมถ้ามันเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย ให้เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผม ช่วยกันซ่อมนะครับผม หัดซ่อมนะครับ ก็ตามนี้นะครับช่อง พีพี วิว นี่ก็จะมี ความรู้หลากหลายนะครับเล็กๆน้อยๆฝากนำมาฝากกันนะครับ นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปซ่อมตู้บลูทูธเล็กๆนะครับ เนี่ยนะ ตู้บลูทูธเนี่ยยาวๆประมาณนี้ก็จะมีลำโพงอยู่2ดอกนะไอ้ตัวนี้เป็นตัวสะเทือนเฉยๆนะ สรุปว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันหลวมเฉยๆนะ ขั้วแบตมันหลวมนะครับผมถอดออกดูแล้วนะแล้วก็เสียบปลั๊กต่อตรงเนี่ย ใช้งานได้นะครับ นะปกตินะครับผม อันนี้นะครับคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะชาร์จได้แบบนี้นะ เนี่ยเมื่อเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ พ่นสเปรย์วิเศษเข้าไปนะครับมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาเปิดฟังเสียงนะ test หน่อยนึง นะเราลองกดเพลงนะ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับผม จบแล้วนะ นี่นะ ก็โอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะ